มื้อนี้สิพาพี่น้องไปฟังนิทานเรื่อง ขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่อัคคารวะเจดีย์เมืองอารวี เมืองนี้ส่งยากแน่ไปถือบ่น้อ อินเดียคุณเด้ <laughs> ทรงปรารภ กุฏิการสิกขาบทที่พระภิกษุชาวเมืองอารวี พากันสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอไม่มีขีดจำกัด เป็นเหตุให้ชาวเมืองอารวีเดือดร้อน เมื่อเห็นพระภิกษุที่ไหนก็พากันหลบหนี ย่านเนาะพระกมิตะขอนั่นขอนี่บิณฑบาต ดูดวงกระพองกันหวยพระรวยก็โยม <laughs> มีที่อยู่ที่กิน อุดมสมบูรณ์หลายก็โยม พระองค์ก็เลยตัดติเตียนพวกภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอ อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้แต่พวกนาคในนาคพิภพก็ไม่ชอบใจ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลมั่งคั่งมากตระกูลหนึ่ง ท่านมีน้องชายคนหนึ่งรักกันมาก ต่อมาเมื่อมารดาบิดาได้เสียชีวิตไปแล้ว พราหมณ์สองพี่น้องก็พากันสละทรัพย์สมบัติบริจาคทานออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญพรตอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคา ฤาษีพี่ชายอยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำ ส่วนฤาษีน้อง ก็อยู่ฝั่งทิศใต้ของแม่น้ำ ต่อมาวันหนึ่ง พญานาค มณีกัตถะได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มออกเที่ยวเล่นไปตามฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อผ่านไปถึงอาสมของฤาษีผู้น้อง จึงแวะเข้าไปสนทนาธรรมด้วย เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยชอบพอกันกับฤาษีผู้น้องนั้น จึงมาเยี่ยมเยือนทุกวันมิได้เว้น เมื่อสนทนาเสร็จก่อนจะกลับก็คืนร่างเป็นพญานาค เอาขนหางตวัดรัดรอบฤาษีแผ่พังพานไว้เหนือหัว ด้วยความเสน่หาในฤาษีนั้น นอนพักอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆคลายร่างออกไหว้ฤาษี แล้วจึงกลับนาคพิภพจะเป็นเช่นนี้ประจำ เอ้า เป็นนาคแม้ก็คือสิมา มักพระสันเอากับมักกับเป็นเกย์ตั้งแต่ สมัยตะกี้ก็มีอยู่บ่ <laughs> โอ้เนาะ มันมาแต่สมัยใดล่ะยาย ชายรักชายเนี่ย มาแต่สมัยใดมันกับเป็นยังเจ้าล่ะ <laughs> ก็ยังว่านิทาน ฤาษีนั้นทุกครั้งที่ถูกรัดตัวเกิดความกลัว จึงกินไม่ได้นอนไม่หลับ จนร่างกายสูบผอม ผอมสูบซีดลงสุมือสุมือเหลือแต่กระดูก วันหนึ่งท่านได้แวะไปหาฤาษีพี่ชาย เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็ปรับทุกข์กับพี่ชายว่า ผมไม่อยากให้พญานาคมาหาผมเลยพี่ชาย ช่วยผมด้วย พี่ชายก็ถามว่า พญานาคเวลามามีเครื่องประดับอะไรไหมล่ะ ประดับแก้วมณีมาครับ ท่านตอบพี่ชาย ฤาษีพี่ชายจึงแนะนำว่า เมื่อพญานาคมาถึงอาสมของท่าน ยังไม่ทันได้ไหว้ท่านก็ขอแก้วมณีของเขาเลย เขาก็จะหนีไป วันที่สองพอมาถึงประตูหน้าอาสมเท่านั้น ท่านก็เอ่ยปากขอแก้วมณีของมันเลย พอถึงวันที่สาม ท่านก็ไปยืนดักรอที่ฝั่งแม่น้ำ พอมันโผล่หัวมาพอท่านเนี่ยโผล่หัวมากคักปานไหนเจ้าขออย่างเดียว <laughs> ขอสละอขอไปเลย และทีนี้แหละมันก็จะไม่มารบกวนท่านอีกเลย ฤาษีผู้น้องได้ทำตามนั้น มื้อแรกก็ขอมื้อที่สองก็ขอวันที่สามพญานาคขณะยืนอยู่ในน้ำ เมื่อถูกฤาษีขอแก้วมณีอีก จึงพูดว่า ท่านฤาษี ข้าวและน้ำอันไพบูลย์ยิ่ง ที่มีแก่ข้าพเจ้าก็เพราะว่าแก้วมณีดวงนี้ ข้าพเจ้าจักให้แก้วมณีแก่ท่านได้อย่างไรเล่า ยิ่งตอนนี้ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้นต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจักไม่มาอาสมของท่านอีกแล้วละ เมื่อท่านขอแก้วมณีดวงนี้ ทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวเหมือนชายหนุ่มถือดาบอันคมกริบ มึงอย่าเจอ ขอดูหลาย <laughs> กล่าวจบก็ดำน้ำลงไปนาคพิภพบอกลับมาอีกเลยมิดอิ่งติ้งป่านปิงเขา ฝ่ายฤาษีเมื่อพญานาคไปแล้วไม่มาหาอีกกลับคิดถึง พอเขามาดูก็โอ้ยบ่เป็นตะยูหงุดหงิดเป็นบ่เป็นตัวของตัวเอง พอเขาหายหน้าไปเอามันคือบ่มาผู้บ่าวต้องไปจีบสาวแบบนี้เด้อ ต้องให้ความคิดถึงมันเดินทางตัวเจ้าสิไปพะวอพะวอซุมือจังใดหายไป <laughs> หายไปนานๆเขาจะได้คิดถึง อันนี้กับหลังจากที่นาคบ่กลับมาแล้วฝ่ายฤาษีก็โอ้ยคิดฮอดเสียใจเป็นอย่างมาก ยิ่งสู้ผอมลงไปอีกหนักกว่าเก่าอีกแห่งติก หลายวันต่อมาฤาษีพี่ชายอยากจะทราบเรื่องจึงแวะมาหาที่อาสมของน้องเมื่อเห็นน้องชายแล้วก็ยิ่งตกใจจึงถามถึงสาเหตุ ฤาษีน้องชายจึงตอบเป็นคาถาว่า บุคคลไม่ควรขอสิ่งที่รู้ว่าเป็นที่รักของเขา อันหนึ่งเพราะขอเกินไปย่อมเป็นที่เกลียดชัง นาคราชถูกฤาษีขอแก้วมณี จึงไม่หวนกลับมาให้ฤาษีเห็นอีกเลย ฤาษีพี่ชายได้ปลอบน้องชายให้หายเศร้าเสียใจแล้ว จึงกลับอาสมของตน ฤาษีสองพี่น้องบำเพ็ญฌานสมาบัติได้ไปเกิดในพรหมโลกในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โดยธรรมชาติของคนแล้วก็สัตว์ไม่ชอบการขอ ควรขอเท่าที่จำเป็นและก็ขอในสิ่งที่เขาจะสามารถให้ได้เท่านั้น ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ นิทาน.in.th ขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ วันนี้สิพาพี่พน้องไปติดตามนิทานเรื่องความสมเหตุสมผล มีกทาชายคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพตัดฟืน แต่ระหว่างการเดินทางออกไปตัดฟืน เขาได้เดินผ่านบ้านของชายผู้หนึ่งที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้ จู่ๆสุนัขตัวนั้นได้กระโจนเข้ามาหาเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เขาจึงใช้ขวานจามสุนัขตัวนั้นตายเซ็ตบะกองดองเด็ดสมอลีเลยมึงอย่าเจือมึงโดดมาใส่คนเฮียหยังกูเฮียงย่านหมาอยู่แล้วนี่ เลยจึงโดดมาใส่กัน เขาก็เลยใช้ขวานนี่ค่ะขว้างขวานไปจามสุนัขตัวนั้นตาย เจ้าของสุนัขตัวนั้นจึงได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลสถิตยุติธรรม ผู้พิพากษาถามชายตัดฟืนขึ้นว่า ทำไมท่านถึงฆ่าสุนัขตัวนั้นตายกันเล่า เพราะว่าสุนัขมันกระโจนโถมตัวเข้าหาข้า ข้านั้นจึงจำเป็นต้องป้องกันตัว ข้าจึงควงขวานแล้วก็จามมันตายชายตัดฟืนตอบ ผู้พิพากษาถามอีกว่า แล้วทำไม ท่านจึงไม่หันด้ามขวานไปข้างหน้าเล่า ชายตัดฟืนตอบขึ้นว่า ถ้าสุนัขตัวนั้น มันคิดจะกัดข้าด้วยหางของมันละก็ ข้าก็ควรหันด้ามขวานไปข้างหน้า แต่มันกลับแยกเขี้ยวกระโจนเข้าใส่ข้า ข้าจึงหันคมขวานเข้ารับมัน จึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลแล้วนี่ท่าน โอ้ แม่นความเล่าหันแล้ว สมมติว่าสุนัขนี่ มันเอาทางหางมันกระโจนใส่ผมโอ้ยผมก็สิมีการดึกขวานทางด้ามใส่มันอยู่หันแล้ว อันนี้มันหลดแยกเขี้ยวใส่ผม กระโจนใส่ผมโดยที่ผมไม่ได้ตั้งตัวห้วย ผมก็ป้องกันตัวผมคือกันหันแล้วผมก็ขว้างขวาน ด้านที่มีคมนี่แล้วใส่หัวมันปอดมันเลย เดสมอเล่เลย มันสิคิดว่าแต่มัน กระโจนใส่ผมแยกเขี้ยวกัดผมได้ฝ่ายเดียวบอกผมก็บ่แม่นธรรมดาคือกันเนาะ <laughs> เฮ้ย สมเหตุสมผล มึงอย่าจือ <laughs> ขอเสียงหน่อยค่ะพี่น้องชาวไทย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นิทาน .in.th ความสมเหตุสมผล เมื่อนี้สิพาพี่พน้องไปติดตามคุณสมบัติของผู้นำในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภโอวาทของพระราชาและตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ มีรากไม้และก็ผลไม้เป็นอาหาร ในสมัยนั้นพระเจ้าพรหมทัตขึ้นครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี พระองค์เป็นผู้รังเกียจความไม่ดี วันหนึ่งทรงดำริว่าเราปกครองเมืองมานี้มีใครเดือดร้อนแล้วก็กล่าวโทษของเราบ้างหรือไม่ จึงทรงแสวงหาอยู่ทั้งในวังและก็นอกวังก็ไม่พบใครกล่าวโทษพระองค์เลยบ่มีผู้ใดติเลยมีแต่คนว่าพระองค์ดี จึงทรงปลอมพระองค์ไปตามหมู่บ้านต่างๆ ก็ไม่พบเห็นจึงมีการแวะเข้าไปในป่าหิมพานต์ เข้าไปสนทนากับพระฤาษีด้วยท่าทีเป็นคนหลงทาง ฤาษีได้ทำการต้อนรับด้วยผลไม้นานาชนิด พระราชาปลอมได้เสวยผลไม้ป่ามีรสหวานอร่อยดี จึงถามถึงสาเหตุที่ทำให้ผลไม้มีรสหวานอร่อยดี ฤาษีจึงทูลว่า ท่านผู้มีบุญ เป็นเพราะพระราชาทรงครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่ ผลไม้จึงมีรสหวานอร่อยดี พระราชาปลอมสงสัยจึงถามอีกว่า ถ้าพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมแล้ว ผลไม้จะมีรสชาติเป็นเช่นไรพระคุณเจ้า ฤาษีก็ตอบไปว่า ผลไม้ก็จะมีรสฝาดหมดรสชาติไม่อร่อยเลยโยม พระราชาปลอมสนทนาเสร็จแล้วก็ขอลาฤาษีกลับเมืองไปทรงทำการทดลองคำพูดของพระฤาษีด้วยการไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นปี ประพฤติชั่วอยากเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดอยากเฮ็ดโมโลมาเลงมาลงมาเต็ง <laughs> ไปทั่วประทีป ก็ทำแบบทดสอบไงเป็นปีเพราะว่าต้องการหาคำตอบว่าถ้าพระราชาปฏิบัติไม่ดีแล้วผลไม้มันจะเป็นรสชาติแบบไหน หลังจากนั้นก็กลับไปหาฤาษีอีกครั้ง ฤาษีก็ทำการต้อนรับด้วยผลไม้เช่นเดิมพอผลไม้เข้าปากเท่านั้นก็ต้องถมทิ้งไปบ้วนทิ่มเลย เอาบ้วนจังไดพูดทิ่ม <laughs> ทิ้งเลยมันมีรสขมและรสฝาด ฤาษีจึงแสดงธรรมว่าโยม คงเป็นเพราะพระราชาไม่ครองราชย์โดยธรรมเป็นแน่แท้ ธรรมดาฝูงโค ว่ายข้ามแม่น้ำ จ่าฝูงว่ายคดฝูงโคก็ว่ายคดตามกันไป เหมือนหมู่มนุษย์ ถ้าผู้นำมนุษย์ประพฤติไม่เป็นธรรมประชาชนก็ประพฤติไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกัน พระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ทวยราชก็เป็นทุกข์ทั่วกันถ้าจ่าฝูงโคว่ายน้ำตรง ฝูงโคก็ว่ายตรงเช่นกัน เหมือนหมู่มนุษย์ ถ้าผู้นำประพฤติเป็นธรรม ประชาชนก็ต้องประพฤติเป็นธรรมเช่นกัน พระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรม ทวยราชก็อยู่ร่มเย็นเช่นกัน พระราชาสดับธรรมของพระฤาษีเสร็จแล้ว จึงแสดงพระองค์เป็นพระราชาให้พระฤาษีทราบ ไหว้ฤาษีแล้วก็กลับคืนเมืองประพฤติตั้งตนอยู่ในทศพิธราชธรรมเช่นเดิม ทำให้สรรพสิ่งทั้งปวงกลับมาเป็นปกติตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้นำที่ดี ต้องเป็นตัวอย่างและก็ที่พึ่งของประชาชนได้ และเป็นไปเพื่อความสงบสุขของประชาชน ขอบคุณข้อมูลจากนิทาน .in.th คุณสมบัติของผู้นำ